อาเซเล่โอเวอร์ได อาตุละเซละ
สวัสดีครับวันนี้พามาชมนะครับ ดอกชบานะครับสวยๆนะครับมีเกสรยื่นออกมาสวยด้วย ชบานะครับ มีใบใบด่างด้วยนะครับนะไม่ใช่ใบสีเขียวนะ ตอนเด็กๆผมมีแต่ชบาใบสีเขียวนี่มัน ใบของเขาเนี่ยอมนะครับอมชมพูด้วยนะนะครับ สวยนะครับนะ สวยมากชบานะครับ เนี่ย ใบอมชมพูด้วย นะครับ เนี่ยดอกกำลังแย้มก็มีนะครับกำลังแย้มก็มี อ่าเหี่ยวเฉาแล้วก็มีนะครับเหี่ยวเฉาแล้วก็มี นะเป็นพืชใบด่างด้วยนะครับ แปลกนะทุกวันนี้กระแสใบด่างดังนะขนาดชบาเขายังปรับตัวเลย <laughs> เป็นใบด่างนะครับ สวยนะครับสวยนะพุ่มนี้นะฮะ อันนี้ดอก อันนี้เขาเฉาแล้วดอกสดๆเลยครับชบา นะครับสวยไหมลูก
สวย
อ่าน้องพุก
เหมือนอันนั้นเลย
เหมือนอะไรลูก
เหมือนที่น้ำสีฟ้าที่ทำเป็นน้ำสีฟ้าๆได้อะไรนะ
เหรออัญชันเหรอ
ใช่
อัญชันน้ำสีฟ้าฟ้าเนี่ยชบาสวยครับดอกไม้ไทยเรา เนี่ยนะครับสวยสวย นี่ครับ นะดูที่ใบด่างด้วยเนี่ย <laughs> เพิ่งเคยเห็นนะครับสวยนะครับ สวยครับสวย ใบด่างด้วย น่าสวยมากสวยมากเลย นะครับดูใบของเขาก็สวย นะครับออกสีชมพู
ใบด่างมาจากไหนครับเนี่ย
มีชมพูมีม่วงน้ำตาลด้วยนะครับ และนี่มีด่างขาวดะผสมเขียวด้วยนะครับในต้นเดียวกันนะเนี่ย นะครับต้นเดียวกัน น่าจะเกิดจากการเสียบยอดนะครับเนาะ กลายพันธุ์นะครับเป็นใบไม้สวยๆเลย นี่
อ๋อดูหนูดิ
นี่ครับ
นี่ลุงมาวิ่งแล้วนะลุงคุยกับบี
สวยมากนะครับ ครับก็ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม
อยู่ไหนอะบีอยู่ไหนได้ไงจริงๆ
ช่องวังคำเที่ยวไทยด้วยนะครับ
เดี๋ยวไปเล่นกับบีดีกว่า
ชบาสวยๆครับ ฝากด้วยนะครับขอบคุณมากนะครับผม